ทุกคนวันนี้เมย์จะไปผจญภัย Roblox กับน้องซูกัส
เย้
ไปไหมซูกัสพร้อมหรือยังคะ
พอแล้ว
เห็นพี่หรือยัง
เห็นแล้วหนูตาม
มา ซูกัสตามมาเลยจ้ามาเราเริ่มเลยนะซูกัสอันนี้คือเราต้องเดินไปเรื่อยๆโอเคค่ะ
ข้ามไม้ หนูว่าไม้นี้แหละไม้นั้นไม่ค่อยดัง
อึ๊บ โอเคโอเคนี่นะคะน้องสุกัสก็คือเดินตามเราเฮ้ยวิ่งเลยพี่เฮ้ยน้องสุกัสมีไฟฉายได้ยังไงอะ
ว่าไว้ส่องตอนคืนไง
อ๋อ
เผื่อมีป่า
ทำไมพี่เมย์ไม่มีอะมันคือไหน
ดูตรงนี้ไง
อ๋อ โอเคค่ะแล้วตอนนี้คือเราก็มีเพื่อนมาประจนภัยกับเราด้วยสุกัสดูดีเต็มเลย
ระวังไม้หัก
โอเคมาอันนี้แหละ
โอ้ยอยากขึ้น
โอ้ยทุกคนด้วย
นั่นหนูตกแล้ว
เดี๋ยวอ้าวสุกัสตกไปแล้วขึ้นมาข้างๆขึ้นมาข้างๆโอเคพี่รออยู่ตรงนี้รอให้เพื่อนๆไปก่อนโอ้ยทุกคนมัน เดินชนหนูทำไมเนี่ย
นี่ไงหนูขึ้นมาได้แล้ว ปีนหัวเพื่อนเลย
ปีโอ้ยโอ้ย โอ้ย
นี่ไง
โอ้ย
มีแต่ทุกคน
กระโดดสิเจ๊เขาต่อแถวกันอยู่เนอะเอาอีนี่กระโดดลงไปเลยค่ะ
หนูเสร็จแล้ว
เอาเดี๋ยวรอพี่เมย์ด้วย
หนูมาแล้ว
คือพี่เมย์กระโดด
หนูผ่านด่านแล้ว
อ้าย
หนูอยู่ตรงนี้
รอ ด้วย
หนูอยู่กับเพื่อนรอ
โอเคโอเค โอเค
ระวังคนนี้เลยนะ
แล้วทำไมคนนี้เขาไม่เดินอ่ะ
คนนี้เขาจะขวาง
โอเคไว้มาสุกัสมาพี่พร้อมแล้วอุ้ยเราเป็นหนึ่งในผู้รอดชีวิตที่ผ่านด่านแรกแล้วนะคะทุกคนอันนี้พอเริ่มมืดแล้วเราสามารถแบบส่องไฟฉายได้นะเฮ้ยแล้วทำไมไม่ถือไม้ทำไมทุกคนอย่าไปค่ะทางนั้นมีงู
เอ้ย
ทุกคน
เอ๊ะ หนูขึ้นไปแล้ว
อย่าไปค่ะทางนั้นมีงูหนูทุกคนฟังนะการเดินป่าที่ดีคือห้ามพูดเยอะแล้วก็ห้ามหันซ้ายหันขวาค่ะไม่งั้นเนี่ยจะเป็นอย่างนี้เพื่อนตามไม่ทันนี่นะคะก็คือด่านต่อไปเราจะต้องปีนบันไดที่หักอ่ะเธอผ่านไปแล้วเหรอเธอเก่งจัง อันนี้คือการปีนบันไดนะคะโอ้โหแล้วนี่คือนักผจญภัยของเราวันนี้นะคะ
ทำไมบันไดลอยได้ล่ะ
นี่อ้าว
อ่ะหนูติดโอเค
ทุกคนคือคนเยอะมากแล้วเราจะต้องแบบต่อแถวอะอย่าแทรกนะคะอย่าแทรกอย่าแซงนะคะ
โอเค หนูจะตายเนี่ย
หนูไม่ตุยหรอกเทคนิคคืออะไรรู้ไหมสุกัสให้เพื่อนไปก่อนเลยให้เดี๋ยวเรามาสุดท้ายเลยสุกัสรอพี่ด้วยพี่เอา อีเจนี่ดึงขาปะเนี่ยเมื่อกี้อีเจนี่ดึงขาฉันหรือเปล่าฉันงงนะ
พี่เมย์หนูเวลาหนูจะลังซ้อมอยู่ไปนั่งพี่เมย์รอก่อน
อ่ะ ขึ้นมาขึ้นมา
มีแต่เพื่อนที่แต่งตัวหนูกันหมด
แล้วอีเจนี่กระโดดลงมาเจอนะเดี๋ยวค่อยๆค่อยๆค่อยๆ
ไม่ใช่เจ๊ หัวชมพู
ค่อยๆหัวชมพู
ชื่อว่าหัวชมพู
จริงเหรอ
พี่เมย์ติดไว้
ใช่พี่เมย์ติดอ่ะสุกัสแป๊บหนึ่งอ้ายทุกคนหนูจะตุยไหมเนี่ยอ้าย ให้คนแก่มาปีนเขานะคะทุกคนค่ะ
พี่เมย์หนูจะนั่งแอบ
นี่พี่เมย์อยู่บน พี่ <laughs> เมย์เหยียบบนสุกัสอยู่
ไม่ได้เหยียบเสร็จแล้วหนูก็หัวแบนหรอก
<laughs> ทุกคนคือแบบเกมนี้สอนให้เรารู้ว่าเราแก่แล้ว
หนูผ่านมาได้แล้ว
แล้วเราก็อย่าไปเดินเบียดกับเด็กๆนะคะ อันนี้คือ ที่พักพิงที่หนึ่งนะคะ อันนี้เรามาถึงที่พักพิงที่หนึ่งแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ
อย่าเพื่อนๆอย่าเบียดหนูได้นะ
อันนี้มีแครมด้วยนะ มีแบบ
ระวังระวังมันเป็นเชือก
ที่นอนหรือเปล่าอุ้ย ชมวิวนะคะ
เฮ้ยเพื่อนอย่าเขย่าได้ไหมนะหนูตกอ้าตกแล้ว
อ้าวตกไปแล้ว
เพื่อนหนูจะลังลก
สุกัสต้องใจเย็นๆนะ สุกัสรอพี่ไหม
หนูนำไปก่อนเลย
นำไปก่อนสุกัส
หนูกลัวว่าหนูจะตก
จะผลักพี่หรือเปล่าพี่รู้นะ
หนูหักนะ
อ่ะหนูผลักนะเอาสุกัสเธอเราเป็นทีมเดียวกันนะ
หนูลงไป
นี่ เราให้เจ๊คนนี้ไปก่อน โอเคโอเค เจ๊มานี่ โอเค เจ๊คนนี้เสื้อสีชมพูคือเทคนิคของเขาคืออะไรรู้ปะให้
พี่เมย์หนูผ่านมาได้แล้ว
ปึ๊บปึ๊บอ่ะคำถามนะ อันนี้คือทำยังไง โอ๊ย อีดิ มันเบียดหนู เธอฉันเขาเบียดฉันแล้วเขาก็ผลักฉันเมื่อกี้เธอเห็นปะเรา
ฉันเห็นแล้ว
อันนี้คือเราฟ้องกรมอะไรได้ไหมคะกรมป่าไม้อะไรได้ไหม
พี่เมย์หนูกำลังรออยู่
ฉันไม่ผ่านฉันรอฉันก่อน นี่สุกัสไปอยู่ฝั่งนู้นแล้วนะคะ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
พี่เมย์
โอ๊ย
พี่เมย์ลืมไปได้หนึ่ง
เนี่ยผู้ชายคนเนี้ยเขาชอบผลักเมย์มากเลย ถ้าคุณดูอยู่นะ เลิกเป็นอย่างนี้เถอะค่ะ
บอกแล้วต้อง
ไป งั้นหนูจะขี่คอเขา
บอกแล้วต้องรอไม่ให้คน
โอ้โห โทษนะนี่เบราะบักปะเนี่ย เนี่ยผู้ชายคนเนี้ยคือเขาแบบ
เขาขวางเราอะ
เขาชอบขวางเรามากเลยเนาะ
ตอนนี้หนูยังเล่นเหรอ
แล้วคนนี้แต่งตัวเป็นอะไรขนมปังเหรอ
แม่ พี่เมย์หนูไม่เก็ตเขาจะลังหนูจะลังผ่านด่านเขา
ว้ายว้ายว้ายผ่านแล้ว
พี่เมย์เร็ว
พี่เมย์ต้องการไฟฉายตอนเนี้ย เพราะว่าอะไรรู้ปะ
พี่เมย์หนูส่งให้พี่เมย์
ส่งอะไรพี่ยังไม่ไปถึงไหนเลย โอ๊ยผักกาดขอร้องล่ะ
ทักกะ
ใช่ เอาพี่เมย์ตกอีกแล้วอะ
พี่เมย์เปิด
ดูดิ ดูเพื่อนดิ เพื่อนจะมาชนพี่เมย์เนี่ยเห็นปะ
พี่เมย์ตัวหอมเกินไปพี่เมย์ต้องกระโดดเท่านั้นหนูตัวใหญ่เกินไป
โอเค โอเค
สามารถ กระโดดไม่ต้องกระโดด
คือพี่เมย์ตัวผอมใช่ไหม มันก็เลยจะตกใช่ไหม
เร็ว
สุการพี่เมย์หลง ไปเรียกเจ้าหน้าที่กรมป่าไม้มาตามพี่เมย์ให้หน่อย
พี่เมย์เพื่อนจ้องหนูแล้ว เร็ว จ้องหนูว่าไงหนูอยู่นิ่ง
สุการพี่ว่านะ พี่ต้องตายอยู่ในป่านี่แหละ พี่ต้องหิวข้าวตายอยู่ในนี้แหละ เฮ้ย สุกัสยืนนิ่งทำไม ไปหาเจ้าหน้าที่คนที่ใส่ชุดเหมือนทหารอะไปบอกว่าพี่หนูตกลงไปแล้วหาไม่เจอค่ะ ไปบอกเขาเร็ว คือพี่หาพี่นางกลับไม่เจอ
หาไม่เจอเขาตายแล้ว
พี่ยังไม่ตาย สุกัส
หนูไปแล้วนะบ๊ายบาย
โอ้ยทุกคน หนูไปไม่ได้อ่ะ หนูติดอ่ะ
มีแต่ผู้ชายตามหนูตลอด
เราจะเอาไงกันดีเพื่อน ถ้าเราหลงอยู่อย่างนี้ เพื่ มันวิ่งไปไหนมันวิ่งไม่ได้ เพื่อน คุณอะไรเนี่ยอ่ะ
ไม่คุณไม่ต้องไปค่ะเดี๋ยวคุณหลงเหมือนเพื่อนจ้ะ
ไม่เนี่ยเพื่อนฉันกับเพื่อนฉันหลงอ๋อแล้วมีเพื่อนกัน3คนอุเจคนนี้แต่งตัว fierce มากมาเดินป่าเธอฉันหลงอ่ะเธอบอกกรมป่าไม้ให้หน่อยได้ปะว่าฉันอยากกลับบ้าน
ฮะ
อันนี้คือไฟสว่างแล้วใช่ไหม
ต้องยาวไปอีกกดยาวไปอีกผู้ชายนี้ ชอบเองหนู
อุ้ยนี่ตัวอะไรขยับได้
กบจ้ะ
เธอฉันกลัวว่ะ ฉันจะขึ้นยังไงอ่ะฉันขึ้นไม่ได้เนี่ย
โอเคกระโดด
ทุกคนหนูติดอยู่ตรงนี้ใครก็ได้แจ้งกรมป่าไม้ให้หนูหน่อยหนูไปไม่ได้หนูขึ้นไม่ได้แล้ว ทุกคนหนูต้องตายอยู่ตรงนี้แน่ ไม่อยากตาย พี่หนูออกไม่ได้หน่อยอ่ะ อุ๊ยนี่ไง
นี่คือผีจ้า
นี่ไงเอาเพื่อนเป็นยังไงบ้าง
ผี หลอกวิญญาณหลอน ผีหลอกวิญญาณหลอน
เอายังจะมาติดเฮ้ยมันไปไม่ได้จริงทุกคนหนูว่าหนูคงต้องตายอยู่ในกรมป่าไม้นี่แหละ ดูดิหนูออกจากพุ่มไม้ตรงนี้ไม่ได้
เขาอยู่ประเทศอะไร โอ้ my god
อ่ะโอเคถ้าเกิดว่าทุกคนเจอหนูก็เล่นกับหนูได้นะคะแล้วก็
งงมากอ่ะ งงมาก
วันนี้เราไปเธอปิดก่อนปิดคลิปก่อน เธอ ปิดคลิปก่อนเราต้องบอกว่าให้ทุกคนมาเล่นแมปนี้กับเราไหม
แม่
ไม่โอเคก็คือไม่นั่นเองนะคะก็เป็นการเดินป่าที่รู้เลยว่าชีวิตจริงเราอาจจะรอดไหมคะ
และ
รอดอยู่คนเดียวเลยเมย์ไม่รอดอ่ะทุกคนคือเมย์น่าจะแก่แล้วด้วยก็เลยแบบเดินตามเด็กมันไม่ทันไงเนื้อออกบ้านเราแก่แล้วบอกว่าพี่เมย์ตัวผอมเกินในเนี้ยแต่ชีวิตจริงพี่เมย์ตัวอ้วนกว่าสุกัดเยอะเลยนะแล้วก็ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะก็เข้ามาเล่นกันเยอะๆคือหนูชอบมากบอกเลยนะคะว่าช่วยหน่อยเถอะใครที่รู้จักกรมป่าไม้ที่แบบมีเบอร์มีอะไรช่วยมาตามหนูหน่อยเถอะ ไปแล้วนะทุกคนบ๊ายบาย map หน้ามาเล่นอะไรอีก map หน้าเราจะเล่นอะไรอย่าลืมให้คนมาดูด้วยใช่ไหม
การ์เด้น
โอเคโอเคเราจะอยากจะเล่นการ์เด้นไหมหรือว่าทุกคนมี map ดีๆแบบว่าจึ้งๆนะคะเมนบอกได้เลยเพราะว่าเดี๋ยวเราจะแบบว่าลองไปดูว่าแบบเราเล่นได้ไหมแล้วเราจะมาอัดคลิปให้ทุกคนดูนะบ๊ายบายจ้าแม่